เทศบาลวังสะพุงจึงกำหนดจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เฉลิมพระเกียรติ Big Cleaning Day เราทำความดีด้วยหัวใจ ณ บริเวณร่องน้ำถนนราชภักดี ชุมชนหนองเงิน ตำบลวังสะพุง อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย โดยการขุดดินแลกน้ำ การกิจกรรมครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากพลังจิตอาสามณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเลย หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดเลย อำเภอวังสะพุง กำนันตำบลวังสะพุง ประธานชุมชน สมาชิกอปพลและพลังจิตอาสา เทศบาลเมืองวังสะพุงทั้ง ยี่สิบ ชุมชน วันนี้ได้มาสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอวังสะพุง ได้กล่าวให้โอวาทและเปิดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เฉลิมพระเกียรติ Big Cleaning Day เราทำความดีด้วยหัวใจ พร้อมให้ขวัญกำลังใจแก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ขอกราบเรียนเชิญครับ
ปฏิญาณตน เราทำความดีด้วยหัวใจ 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 เฮ้
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่น ทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา